เคยินดีต้อนรับทุกๆท่านนะคะ รถเก๋งบ้านๆเจ้าของขายเองนะคะ คันนี้ Honda Civic ES ค่ะ สี่หมื่นเก้าพัน บาททุกท่านราคาโปรโมชั่นเฉพาะวันที่ลงคลิปนี้เท่านั้นนะคะ วันที่ เจ็ด ตุลาหกแปด นะคะทุกท่าน รถบ้านพร้อมใช้ค่ะ ไม่เคยพึ่งพาแก๊สนะคะ เป็นรถยนต์เกียร์ธรรมดา ไม่เคยชนค่ะ ช่วงล่างดี เครื่องดี เกียร์ดี ขับทางไกลได้นะคะ สี่หมื่นเก้าพัน บาทตามสภาพตามราคาแบบโปรโมชั่น สนใจทักคุยและนัดดูตัวรถนะคะ ติดต่อทักคุยได้ตามเบอร์โทรใต้คลิปเลยนะคะ เป็นเครื่องยนต์ วีเทค ด้วยนะคะทุกท่าน สภาพดีนะคะ พร้อมใช้งาน ทางใกล้ทางไกลวิ่งได้ใช้งานขับสนุกขับสบาย รถไม่เคยติดแก๊ส ราคาก็ประหยัดนะคะ สำหรับวันนี้แอดมินแนะนำเบื้องต้นเกี่ยวกับตัวรถแต่เพียงเท่านี้ค่ะ สนใจโทรนะคะ เพื่อติดต่อผู้ขายโดยตรง สวัสดีค่ะ